ฝ่าด่านพ่อตาสั่งเลิก เตรียมเป็นคุณพ่อลูกสอง คฤหาสน์โดม ปกรณ์ ลัม ทุ่มสร้างเอาใจว่าที่แม่ของลูก ลานหน้าบ้านจอดรถได้เจ็ดคัน แต่งงานกันไปได้สักพักใหญ่แล้วสำหรับครอบครัวของดาราและนักร้องดัง โดม ปกรณ์ ลัม กับภรรยาสาว เมทัลสุขขาว ที่ทั้งสองคนมักจะจูงมือกันไปเที่ยวและเติมความหวานกันเสมอ งานนี้ด้วยความที่ทั้งคู่หวานต่อกันมาก หลายคนเลยอดไม่ได้ที่จะลุ้นว่าเมื่อไหร่ทั้งสองคนจะมีทายาทออกมาให้เห็นกันสักทีเหมือนเราก็ได้ช่วยเหลือกัน เรื่องความสนิทมันสนิทกันมากอยู่แล้ว เพราะเราคบกันมาสิบปีแล้วนะครับ แต่งงานมาสามปี แต่บางทีพอไปลำบากกันบ้าง ก็มีปัญหากันนิดๆ พอให้มันสนุกสนุกนิดหนึ่ง เรื่องลูกคือผมว่าอย่างน้อยเราควรต้องมีเวลาเตรียมตัวกับสุขภาพเรื่องการมีลูก ถ้าจะมีลูกก็ต้องยิ่งเสริมไปเยอะๆ เพื่อกันเรื่องนี้ แต่คุณหมอไม่ได้บอกว่าน้องจะมีลูกยาก ก็ปกติเลยครับก็อยากทำให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดก่อนลำดับแรก แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ต้องทำ อันนั้นเดี๋ยวไว้ขั้นต่อไป จริงๆปลายปีนี้อยากมีแล้วครับ ต้องลุยแล้วครับ เดี๋ยวไม่มีแรงเลี้ยง จริงๆอยากมีสองคน เพราะว่าผมกับเมทัลเป็นลูกคนเดียวทั้งคู่ ก็รู้ว่าลูกคนเดียวมีมุมแอบเหงาเหมือนกัน ผมชอบเด็กผู้หญิง น่าจะเห่อลูกครับ ตอนนี้ก็ได้มีการไปดูโรงเรียนเอาไว้แล้วในใจคิดอยากย้ายไปต่างจังหวัด แม่ผมแกย้ายไปที่ปากช่อง ย้ายไปหกปีแล้ว เราก็ไปเยี่ยมตลอด ซึ่งด้านเมทัลก็ได้มีการเผยต่อเรื่องนี้ว่า อยากมี น่ารัก เอ็นดูเด็กอยู่แล้ว แต่ว่าเราไม่ได้รีบค่ะ ก็ปล่อยให้มันแบบสบายไปก่อน อยากทำบ้านให้เสร็จก่อน ให้เขาเกิดมาแล้วเรามีที่เป็นสัดส่วน เราก็เห็นความเป็นอยู่ที่นั่นแล้วรู้สึกว่ามันครบถ้วน อากาศดี อาหารการกินต่างๆดีมีครบหมด มีโรงเรียนที่ดี การเดินทางก็สิบนาทีถึงโรงเรียน น่าจะดีต่อสุขภาพจิตของเด็กที่ไม่ต้องมาในเมืองใหญ่ ก็เลยมีความคิดว่าจะย้ายไป บวกกับเราก็อยากไปดูแลคุณแม่ด้วย ไปตรวจสุขภาพกับเมทัลมาแล้วก็แข็งแรงกันทั้งคู่